สวัสดีค่ะ ตอนนี้รักอยู่ที่โครงการบ้านฟ้าเคียงดาว เจ็ด โรจนะ-อุทัย อยุธยาค่ะ ที่นี่อยู่ระหว่างอุตสาหกรรมโรจนะ สอง และ สาม ด้านหลังก็จะเป็นอุตสาหกรรมต่างๆนะคะของโรจนะค่ะ อันนี้เป็นพื้นที่ของโครงการนะคะ ตอนนี้เราข้างในนะคะ ด้านนอกเรามีบ้านเดี่ยวสองชั้นสร้างเสร็จแล้วนะคะ แปด ยูนิตด้วยกันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบ้านแฝดนะคะค่ะ โรงจอดรถเท่านั้นนะคะที่เป็นตัวบ้านติดกันค่ะนะคะ ส่วนผนังตัวบ้านเนี่ยค่ะ เราแยกออกจากกันนะคะ เราแยกผนังตัวบ้านออกจากกันค่ะ หลังนี้นะคะพื้นที่ สี่สิบเอ็ด ตารางวาค่ะนะคะ เป็นบ้านตกแต่งพร้อมเข้าอยู่นะคะ บ้านแฝดก็สามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยเช่นกันค่ะนะคะ เรายกพื้นตัวบ้านนะคะ จากพื้นดินนะคะขึ้นมา หนึ่ง หนึ่งเมตรนะคะเนี่ยค่ะ จะเห็นว่าเราทำบันไดเอาไว้นะคะ พื้นจากพื้นดินขึ้นมา หนึ่ง เมตรด้วยกันนะคะค่ะทำให้ตัวบ้านดูสูงโปร่งยิ่งขึ้นค่ะ ที่นี่หลังนี้มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ เข้ามาก็จะเป็นห้องนั่งเล่นค่ะนะคะ ซึ่งเราเตรียมโซฟาโต๊ะกลางแล้วก็ชั้นวางทีวีเอาไว้ให้นะคะค่ะ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็น ครัวค่ะนะคะ ที่ทำอาหารนะคะ อยู่ด้านนี้นะคะ มีซิงค์ล้างจานนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็ยังมีพื้นที่อยู่นะคะ สามารถต่อเติมครัวเพิ่มออกไปด้านหลังก็ได้นะคะค่ะ อันนี้เป็นส่วนของด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องนอนกันค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนเอ่อเอ่อที่หนึ่งนะคะ ห้องนอนที่หนึ่งซึ่งตกแต่งเอาไว้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะ มีผ้าม่านวอลเปเปอร์ มีเฟอร์นิเจอร์นะคะ ตู้เตียงโต๊ะเครื่องแป้งพร้อมค่ะนะคะ ค่ะ อันนี้แล้วห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะนะคะ เป็นนะคะ มีห้องน้ำให้เรียบร้อยเลยนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ออกมาก็จะไปที่ห้องนอนที่สองค่ะนะคะ ห้องนอนที่สอง ค่ะ อันนี้นะคะ เป็นห้องนอนเด็กค่ะ ค่ะ แต่ก็ไม่เล็กนะคะ ใช้เตียงขนาด ห้า ฟุตค่ะนะคะ เตียง ห้า ฟุตวางได้นะคะ แล้วก็มีตู้ เตียงแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ห้องนอนที่สามค่ะ ห้องนอนที่สามใช้ เตียงหกฟุตนะคะ สามารถนอนได้สองท่านสบายๆเลยค่ะนะคะ ก็มีครบเซตเหมือนกันนะคะ ตู้เตียงโต๊ะเครื่องแป้งค่ะค่ะสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำอันนี้อยู่ด้านนอกนะคะ เป็นห้องน้ำที่สองค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ห้องน้ำที่สองนะคะ มีสเต็ปให้นะคะ ส่วนแห้งส่วนเปียกนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ห้องน้ำที่สองนะคะ สุขภัณฑ์เราก็ใช้ American Standard ซึ่งได้มาตรฐานอยู่แล้วนะคะค่ะ ที่บ้านใช้มาสิบกว่าปีแล้วก็ยังใช้ได้อยู่ค่ะนะคะค่ะ ถ้าหากสนใจบ้านนะคะ ตอนนี้นะคะรักคิดว่าช่วงนี้ซื้อบ้านตอนนี้ดีที่สุดค่ะ ราคาดีนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ธนาคารก็อยากปล่อยสินเชื่อบ้านให้กับลูกค้าค่ะ เพราะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่องกู้บ้านนะคะ สามารถปรึกษากับทีมงานได้เลยค่ะ ทีมงานสามารถให้ข้อมูลเบื้องต้นได้นะคะ หลังจากที่ทีมงานให้ข้อมูลแล้วถ้าหากว่าสนใจเข้ามาดูโครงการก็สามารถจองก่อนได้นะคะ แล้วก็เตรียมเอกสารให้กับธนาคารดูค่ะนะคะ ถ้าเกิดว่าธนาคารบอกว่าไม่ผ่าน เราก็คืนเงินให้ลูกค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ไม่ไม่มีหักนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนใจเข้ามาเยี่ยมชมโครงการได้ค่ะนะคะ อย่าลืมนะคะ คิดจะซื้อบ้านคิดถึงโครงการบ้านฟ้าเคียงดาวทั้งอยุธยาและอ่างทองค่ะ